สวัสดีครับลูก
สวัสดีครับ
ไปไสมา
มาตินเพิ่งสิกลับมาบ้าน
ไปไสมาครับ
ไปนู่น ไปโรงแรม
โรงแรมอันใดลูก
อันนั้น
ไสล่ะ
อันนั้น
อันนั้นติ สแกนดิกนั่นน่ะ
ครับ
ป๊าด ไปเฮ็ดอีหยังมาครับ คือไปนอนอยู่หั่น
มาตินก็ไปนำหมู่ มันเป็นวันเกิดของหมู่มาติน
วันเกิดผู้ใด
เลยไปซื้ออันนั้น ไปซื้อ
ไปจอง
ไปจอง
ส่ำพ่อขอเงินแม่ล่ะแม่นบ่
ไม่ใช่เงินผู้เดียวดอก
<laughs> ป๊าด อีหยังหั่น
นก
ป๊าด นกหลายคักหลายแน่ มาตินไปเอาหนังกระติกมายิงปิ้งกินเฮา <laughs> พอดีแต่มื้อแลงเฮาบ่มี ก็เอามาติน ลาบนกก็ได้แซ่บคือกันลูก เอาบ่ ลาบนก
สิมากินนำ มาตินบ่กินเด้อ
ลาบให้มาตินกิน มาตินบ่รู้เรื่องแล้ว กินบ่ซั่น
บ่ ครับ มาตินก็เลยนอนอยู่หั่น